วัสดีครับมาฮอดแล้วนะครับผมน้องไม้นะครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวอีกรอบนึงครับ
สวัสดีครับ ครับผมหมอลำใหม่ไทเรณูครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามครับคำผุนร่วมมิตรนะครับจากคณะเมื่อนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายครับผมอันดีจาก เอ่อพอ จากพ่อคู่นะครับเพิ่นชวนมาให้ มาลองเบิงนะครับเมื่อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ ได้มายืนนะครับผมบนเวทีของคำผุนร่วมมิตรกัดตื่นเต้นพี่น้องครับ ตอนนี้ตื่นเต้นเพราะว่าเจ้าของยังไม่ได้เคยขึ้นเวทีใหญ่มาก่อน เป็นเวทีแรกที่หมอลำไม้นะครับ ขึ้น เป็นเวทีแรกเลยเพราะว่า ทางชีวิตก็เคยเล่นแต่ดนตรีมาก่อน
ชวนน้องคุยหน่อยสัมภาษณ์ YouTube
ครับ
อ่านี่ ผู้ไหนเป็นคนเลยแนะนำมากครับคนแรกนี่
นี่ปูแนะนำ
บอสโจนะครับบอสโจเป็นคน
อันนี้บอสโจบอสโจโฉ นะครับ
เป็นคนโพสต์แล้วก็เอา contact ให้นะครับผม
แมน
เป็นอะไรมื่อนี้เห็นน้องในสุดเพชรแล้ว
น้อง น้องมาเห็นเองนะครับ ตอนแรกเบื้องน้องนี่ผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่น้องสูงแปดร้อยแปดสิบขันมายืนข้างเขานี่งามเขาตายเลยแต่ว่าแต่ใครแน่น้องไม่ได้สูงขนาดนั้นสินะ
แมน
พอดีกำลังพอดีนะครับ แต่ว่าหุ่น หุ่นดีมากนะครับ
ต้องมาฟังต้องฟังเสียงมาเนี่ยต้องฟังเสียง
แต่ว่า ฟังเสียงเอาเสียงตอนนี้ได้สิ
บอหมายถึงว่าต้องฟังเสียงบนเวทีมื่อนี้
อ่า
แมนแมนครับ
เดี๋ยวน้องสิเจ็บคอ
มีอย่างอยากถามน้องว่า
เมื่อนี้เขาอาจจะเคยเคยขึ้นเวทีหมอลำมาครับ
ครับ เวทีหมอลำนี่เป็นวงนี่วงแรกครับที่เคยขึ้น
เราก็คิดว่าจะเป็นวงเดียวเพราะว่าอยาก <laughs>
กะนี่แหละครับ
เพราะว่าล็อกโตไว้เลยนะขันน้องร้องอยู่ร้านว่าเป็นหยังแต่ว่าขันมือได้น้องอยู่โรงพยาบาลเนี่ยล็อกไว้เลยเออคือล็อกไว้เลยว่าไปไหนนะครับ
<laughs> ก็ว่าก็ว่าก็ว่ากับบอสโจไว้ว่าเอ่อคันผมสิเป็นหมอลำใหญ่เนาะผมก็สิว่าเลือกเป็นคำผลเป็นวงแรกๆเป็นเป็นตัวเลือกในใจแม่นบ่ครับเพราะว่า
อ่า เอ้ยขอบคุณครับ
ผมก็ตอนนี้ก็ยังติดติดอยู่กับทรงเล็กยโสสาขานครพนมอยู่ครับก็ เฮ็ดงานให้เพิ่นไปซะก่อนนะครับในช่วงนี้
อาจจะมีโอกาสเนาะอาจจะมีโอกาสได้มาร่วมกัน
อาจจะโอกาสได้เห็นน้องบนเวที
ใช่ครับใช่อาจจะมีโอกาส
อ่า รอติดตามรอติดตามรอติดตามตอนต่อไปพี่น้องเพราะว่าฤดูกาลนี้ว่าคงไม่ได้เห็นอ่าถ้าเห็นอาจจะเป็น
ครับผม
ฤดูกาลต่อไป
ครับ
ให้น้องได้แบบว่านักเกียร์น้องไงแบบว่าจะเป็นห่วงทั้งหลานเพิ่นอยู่
ครับ
เป็นอยู่ซอยบ่ได้มีอย่างเนาะ
แม่นครับอันนี้ก็มาแบบเพิ่นห้องมาล่องซื่อๆเพิ่นห้องมาซอยมาล่องเบิงเพราะว่าใกล้บ้านเจ้าของพร้อมบ้านผมห่างจากตำบลพระซอม ประมาณบ่ฮอดสิบกิโลครับประมาณแปดกิโล แม่นครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้ฟังเสียงน้องครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีไลฟ์สดเนาะแต่ว่าจะนำคลิปมาฝากทุกคนนะครับเดี๋ยวอัดคลิปไปฝากด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับ
เดี๋ยววันนี้ลองจากเพลง วันนี้ลอง
วันนี้ วันนี้พ่อบอกว่าลองอย่างเพลงครับ
ประมาณ สองสาม เพลงครับเพิ่นว่า
เพลงเพราะว่าน้องคือสองฉากสองฉากครับสองฉากน้องว่าเราสองฉากก็คือเพลงช้าเพลงหนึ่งเพลงเร็วเพลงหนึ่งบอกว่าไหนใจเดี๋ยวผมเบิ่งให้
ประมาณนั้นครับ มาซาพร้อมเด้อมื้อนี้ปกติปกติคันมาท่านนี่ก็สิได้ร้องหลายกว่านี้อยู่
แล้วลูกคิ้วไปนี่ว่าลองเพลงไหนต่อเพลงไหนครับ
ได้จะบอกเป็นฉากต่อฉาก
ครับ
ลองลองลองบอกน้องหน่อยนะ น้องจะได้เปิดไม่ถือ ตัวเองเป็นคนยิ้ม ยิ้มแล้วน่ารักยิ้มบ่อยๆ
ครับ
ยิ้มบ่อยๆยิ้มแบบไม่เกรงนะ แต่ถ้าตั้งใจยิ้ม ตั้งใจยิ้มไม่ได้แต่ต้องยิ้มแบบธรรมชาติ
เคยออกเวลาร้องเพลง
ครับ
ความรักเป็นคนบุหรี่ป่ะ
แม่นครับ
อ่า
เพลงแรกว่ะ
จำไว้เด้อเพลงสุดท้ายครับ วันนี้เต้ยเขา จำ ร้องเพลงไหนนี่
คิดฮอดสาวฟังลำครับ
อ๋อเพลงนี้นะเพลงเราเราเราขันฮอดเพลงเจ้าของนี่ย่างไปร้องเลย เราฉากที่ตีออกน้ำไอ้นี่ล่ะได้ที่สกิปบอกเพลงซ่า ไปเบิ่งผลงานน้อง
เดี๋ยวฝากติดตามนะเวทีนะครับ
อ่า
วันนี้ฝากช่องทางติดตามเจ้าของไป
ครับก็
ติดตามผลงานในทางไหนครับ
ฝากนะครับฝากพี่ฝากน้องนะครับ ติดตามทางช่องทางของ YouTube หรือว่าสิเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับใส่ชื่อเดียวกันเบิดทุกช่องทางนะครับ เป็นไม้ไทเรนูนะครับ Official หรือว่าสิเป็นทางเพจ Facebook ก็สิเป็นหมอลำเบ้าผู้ไทยไม้ไทเรนู ไม้ไทเรนูพิมพ์มาไม้ไทเรนูพบผมทุกแพลตฟอร์มนะครับบ่ว่าสิเป็น TikTok Facebook YouTube นะครับมีนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามในเด้อครับผมหมอลำใหม่
ครับเราเจอกันหน้าเวทีครับ